ขาพี่อ้ายได้ละของที่พี่อ้ายกินยากที่สุดคือเค็มมันว่า <laughs>
เข้มแล้ว เจอ
มมมาได้
เจอล้างน้ำ
ปานนั้นกันยัดใส่อยู่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมเอียบแสบมือนี้มากับพี่อ้ายครับ ได้
ได้มื้อนี้ได้
ปากน้ำเนาะปากน้ำครับคันแทนาพี่น้อง
ออมปากน้ำพี่น้องต้มปากน้ำออมเขาอีออมอูอูปากน้ำอืม
นี่ อุอุ อุคันเทนาอุปากน้ำเอามารวมเขาเป็นสองสหาย
นี่ก็แท้หน้าพี่น้องโอ้ย
อ่าเทน้ำอุเทน้ำอุอุเพียเด้อพี่น้อง นี่ครับ อุเพียอุเพียโอ้นหมอบางอย่างหอนอุน้ำกี่เพียครับ เอ้ยอยากกินทั้งปากน้ำอยากกินทั้งคันเทนาก็ได้เอามาสองอย่างเลยเอา
สองอย่างพี่น้อง
แล้วก็นี่หอมห่วยจักหน่อยอูขี้เพียขมๆเลยนะครับนี่ แล้วก็มีแจวแจวขี้เพียใส่ดีขมๆมานำบัดนี้
แจ่วเพียน้ำพี่น้อง โอ้ผักก็มีหลายแนวพี่น้องแตง
เอาเอาข้าวเหนียวมาพี่น้องเมืองน้ำ
กับข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องติ๊บเก่านี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
นี่ มีแจวบ่พอเด้ผมอยากหอมอันนี้เอา
โอ้ โอ้ พอพอมันสิปิวเส้นตา
แกล้งเพิ่นแกล้งเพิ่นเอาอะไรกินเลยกินเลย
โอ้เอามาแก่ข้าวจังหน่อยนะ
นั่น <laughs> ยังบ่ลืมเอาพี่น้องขออนุญาตเลยเด้อก่อนกินข้าวก็เรียกน้ำย่อยเนาะพี่ไอ้เนาะ
โอ้ขออนุญาตนะพี่น้อง
โอ้ เรียกน้ำย่อยพี่น้องอย่าว่ากันเถอะแกไปกินข้าวแซ่บเอากินก่อนเลยเจ้าท่าน
ต้มไหมบ่
มาผมก็
คือเย็นเด้อยังเย็นบ่
<laughs> ไปตั้งตากแดดเสร็จแล้วน้ำแก่ข้าวขออนุญาตครับ
โอ้ อืมเนี่ยพี่น้อง
อ่าเออหวานบาบๆเลยเอาขอเหนียวมาเนี่ย
พี่น้องเลย โอ้ย
เป็นไงเอาปากน้ำก่อนบ่เอาลุยเลยลุยเลยโอ้หิวเข่าวเดี๋ยวนอนมือนี้เป็นไงอยู่นี่แซ่บปะเอาผมก็เอาคันเทนาไปละพี่ใหญ่เพิ่นเอาปากน้ำผมเอาคันเทนาเด้อใช่เนาะแบ่งกันแบ่งกัน
ปากน้ำก่อนละ แซ่บ อืมพี่น้องเปียๆอู้กี่เปียเปียๆพี่น้อง
นี่ คันเทนากับปากน้ำเลยพี่น้องเนี่ยผมเอาคู่คันเทนาก่อนเอาอืม
อืมเปียดีพี่น้องซดน้ำ
อืมอืมผมลำลำเลย
โอ้
อืม
ข้าวเหนียวพี่น้อง <coughs> กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
ลูกเกลือขวมปะ
มันแข็งมันแข็ง
บ่ได้ชิมน้ำบ่
เนี่ย นี่แม่งมัน
เขาได้นา ตัดบ่
อืม
เอา
อืมบัดของเจ้าของก็บ่ตัดเนาะ พี่น้อง เทนะ
คันเทนาตัดอยู่แต่ว่าซ้ำเอ้ย
นี่
ปากน้ำบ่ตัดเด้อ
เทนาพี่น้อง อืมเนี่ย
กินเป็นชิ้นเป็นชิ้นดีกว่า นั่นปะ
อืมกินเลย เนี่ยคนเทนาปั่นกัน
อืม จับปะ
อืม แซ่บอยู่ แซ่บครับ
แม่บ้านเพิ่นให้กับข้าวเพิ่นบ่หวงเกลือเนาะ โอ้แซ่บ โอ้โดนไหนบ่ได้กินปากน้ำ คิดอยากปากน้ำ แล้วก็คิดอยากกันเถอะนะ พี่ใหญ่เลยว่าจัดสองอย่างเลย
ถึงปากน้ำถึงเทนาพี่น้อง
อืม
อืม อืม อืม เนี่ยข้าวเหนียวคุยพี่น้อง ลูกโดด <coughs> ลูกโดดลูกโดด อืม
นั่นไหน หืม
โอ้ แซ่บแซ่บ น้ำมันหัง
น้ำมันยัง ฮะ
รถเกียร์แลน รถเกียร์แลนมาแน่พี่น้อง
บ่แม่นรถเกลือแล่นผ่านนี่ซื่อเด้ รถเกลือแล่นมาขวมใส่
เก็บสีควมเลยพี่น้อง
อืม
โอ้นี่กันเทนะโอน
เรนามันเอ้า ตัดเดี๋ยวไปนำอยู่หรอก โอ้เข้มข้นอีหลีมื้อนี้ ทั้งขม แล้วทั้งเข้มข้น เกลือแลนผ่านดิ
รถเกียร์แลนผ่านพี่น้อง
ผมมาบอแลนผ่านแล้ว ผมมาแลนขวมใจหมดแล้ว โอ้แต่อย่างนัวเลยพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ
จำน้ำพริกบ่ได้เลยพี่น้อง
เป็นหยัง บ่แม่นเผ็ด
อืมมันเผ็ด
บ่แม่นขม
มันบ่มันขม
เป็นหยังเค็ม
อืมเข้ม
ขาพี่อ้ายได้ละ ของที่พี่อ้ายกินยากที่สุดคือเค็มแม่นบ่
เข้มครับ เจ
มบ่ได้
เจล้างน้ำกิน
ปานนั้นก็ยัดใส่อยู่ อืม บ่ต้องจำ
บ่จำ จำจะกินบ่ได้คือกันหรอวะอืม
อย่าจือดิ มันยังแต่อยากเผ็ดตัวนี้ก็ได้ <laughs> บ่ต้องจำเลย สดก็ได้อยู่แต่อย่าสดหลาย
ส่วนน้อยๆเครื่องส่วนพี่น้อง
อืม อืม
สดเต็มส่วนบ่ได้เลย
อืม จำน้ำดีกว่า อืม สดดัก นั่งได้ครึ่งหนึ่ง อืม อืม กินกระป่นเนาะนี่เนาะ
ผักพาย
ผักพาย
ผักพายซื้อเกิดไว้หรือวะ
เงาแต่กินกระป่นแต่ผมเป็นคนชอบ อืม แสดงว่าเขาปลูกไว้ก็จะดินทราย
ก็ปลูกใจนะ
อืม บ่ เขาปลูกกับดินเนาะ
บีบน้ำมันออกสำหรับโตเลย บีบน้ำมันออก
ทำยังไงสิล่ะเออ
อ๋อ ตัวนี้มันห่อน้ำพี่น้อง
อืม
มันห่อน้ำไว้
อืม ยิบก็บ่ค่อยได้
อืม อ่ะกัดมั้ง อืมโอ้นี่ย่างอยู่กันแท่นาน
โอ้
กันแท่นาหน่อย
บ่แม่นคู่กันแท้
โอ้
อ๋อ
กันแท่นาหน่อยพี่น้อง อืม
แซ่บเลยพี่น้องแต่ มันติดนิดนึงเนาะ
อืม
มัน เข้มนิดนึงพี่น้อง บ่ตัวพี่น้องดอกแซ่บอยู่แต่ว่า มันสิ เข้มนิดนึง
เข้มก็ว่าเข้มเนาะ
แม่นแม่น เข้มจนบ่จิ้มน้ำจิ้มดิ
บ่กินกินบ่ได้พี่น้องโอ้เสียดายน้ำจิ้มเนาะ
อืม โอ้ดังเลยเครื่องดัก อืม อืม อย่างนี้
บ่พริก
ฮะ
บ่ถือ สอนบ่หมาน
บ่เนาะ
อืม ตัวมันข้างโคกพอดีเนาะ
คือว่าข้างโคก
ข้างโคกตัวมันบ่ถึงน้ำ
อืม <laughs> วิธียับยั้งบ่ให้พี่อ้ายกินเร็ว ต้องเฮ็ดเข้มจังหน่อย นั่นบ่พี่อ้าย
บ่อยากให้มันเค็มก็เอามาค้างกันไว้บ่ต้องให้มันถึงน้ำ
อืม อืม นั่งบ่ถนัด จะเปื่อยพอดีเนาะ
เปื่อยพอดี
เปื่อยแซ่บเลยเด้อพี่น้อง อืม นุ่มเลย บ่นึงก็เปื่อยเรียนพี่น้อง กำลังทำแบบนุ่มๆขาวนุ่มๆปากนุ่มๆแขว ยังก็ไปจุ่มจังซั่น
เอามันค้างออก อืม
ไปบีบน้ำออก
อืม
โอ้ แม่นนี่บ่
มันซ้ำย่องบ่เผาตัวนี้แหม
นี่เอานี่เลยเนี่ย
หมู่นี่มันจุ่มจุ่มน้ำติดซ้ำย่องบ่เผาเลยพี่น้อง
อืม
ทำไม่หรออืม
เอา เดี๋ยวทำนี่ก่อน กินได้หมดปะ
โอ้ยบ่แล้วเบิดเบิด
ทำอย่างนั้นละ
มันเข้มไหม
อืม
กระลาดสดน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยสดเต็มช้อน
จะ
ขวดมาเท่าแรงอันแห้ง
ไอเนื้อมันเลี้ยงกับบริเค็มแห้งเนาะ
บ่
กำลังพอดีล่ะ แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้ม มันก็สิเค็มกว่าเก่าอืม
มันก็จะเข้มไปเรื่อยพี่น้อง
แต่ถือว่าแต่ชิ้นมันเองเนี่ยบริเค็มไปไหนดอกแซ่บอยู่
บ่ ต้องเอาข้างโคกไว้ซะก่อนพี่น้อง
อืม
ให้มันสะเด็ดน้ำ
จะซดน้ำเข้าไปนี่มันสินัวแห้งเค็มเนาะ
อืมมันนัวเข้ม
<laughs> นัวแห้ง <laughs> ครับเอ้า
มันนัวทางเข้มพี่น้อง
มื้อนี้ก็จัดเป็น อย่างที่บอกต้นคลิปเนาะว่าอยากกินกระเทียมนานำ
กันแท่หน้าต้มกันแท่อันอูกันแท่หน้าพี่น้องทั้งปากน้ำพี่น้อง
ครับแล้วก็อยากกินปากน้ำนำ ก็เลยจัดมาสองสองแบบสองสหาย
สองแบบพี่น้อง
จัดพร้อมกัน ขมๆแซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่แต่ว่าพอมันเย็นมาเรื่อยๆสดน้ำมันก็สิสดน้ำบ่ได้หลาย
สดน้ำไม่ได้หลายพี่น้อง
รสชาติออกสิเค็มเกลือนิดนึงเนาะ แต่ภาพรวมกับบ่ได้เสียหายพี่น้องแซ่บอยู่ ครับ มื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าขอผิดพลาดก็คือเค็มนิดนึง สดน้ำพี่น้องเห็นบ่ได้หลายเนาะ
บ่ได้หลายพี่น้องโว้ย
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ